แปลงหน้าไม่เคยขัดใจที่สำนักแต่งGODTOWAสวัสดีครับจากสำนักแต่งGODTOWAนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จัดให้เต็มจัดให้หนักนะครับสำหรับลูกค้ารถคันนี้ครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ ALPHARD ปี สองพันแปด นะครับอัปเกรดตามใจลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับรถ ALPHARD สองพันแปด นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับโจทย์ของลูกค้านะครับก็คือต้องการให้รถดูเหมือนรถรุ่นใหม่นะครับราคาไม่แพงสามารถตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้ทางสำนักแต่งGODTOWAก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ALPHARD หน้าตัว Exclusive นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทางเรานะครับจัดให้เต็มนะครับในเรื่องของ เปลี่ยนไฟหน้านะครับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ให้เลยนะครับฝากระโปรงแก้มข้างกันชนและก็หน้ากระจังนะครับอะไหล่ทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ารายการนะครับผม ก็มาถึงล้อนะครับลูกค้าก็พร้อมที่จะเปลี่ยนครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นรองเท้าคู่ใจครับผมตัวล้อที่เป็นล้อแนว วี ไอ พี โครเมียมสวยงามนะครับใส่เข้าไปโอ้โหดูเข้ากับสีดำพอดีเลยครับผมซึ่งทางสำนักแต่งGODTOWAก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับผม แต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ลูกค้ายังไม่จุใจนะครับก็เลยอยากจะอัปเกรดภายในด้วยนะครับเพราะตัวว่าเราก็ตามใจครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าแปลงข้างในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ มาข้างในกันแล้วนะครับผมก็บอกแล้วสำนักแต่งก็จะว่าก็ตามใจครับนี่ครับผมเบาะนะครับของลูกค้าเป็นเบาะอัตโนมือเราเปลี่ยนเป็นเบาะไฟฟ้าเลยครับยกตัวเลยแต่เป็นรุ่นตัว สามสิบ ครับตัวนี้ถือว่าออปชั่นเต็มครับเพราะมีที่พักเท้าอะไรมาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับภายในสีครีมสวยเลยครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มจริงๆครับ ต่อมานะครับตัวคอนโซลตรงกลางนะครับที่ดูแปลกตานิดหน่อยนะครับฟังก์ชันเหลือล้นครับผมมีทั้งที่ชาร์จไร้สายนะครับสองก็คือมีตู้เย็นใส่ในรถนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี มีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับลูกค้าก็ยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะรถ ALPHARD VELLFIRE นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมุมมองกล้องถอยหลังอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอครับก็เลยจัดเต็มนะครับเต็มตัวกล้องพร้อมจอกล้องนี้ก็คือเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับมองได้รอบคันตัวนี้ครับเพิ่มมุมมองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะสามารถเลือก touch screen เลือกมุมมองของตัวกล้องได้เลยนะครับผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพิ่มความปลอดภัยลงทุนแล้วไม่เสียหลายแน่นอนและที่สำคัญนะครับกล้องตัวนี้ครับบันทึกได้ด้วยครับผมอย่างน้อยก็มีไว้อุ่นใจครับปลอดภัยแน่นอนครับตัวนี้หายห่วง แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับสำหรับรถ ALPHARD VELLFIRE สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ เนี่ยคอนโซลชอบเหนียวครับจับที่ไหนเหนียวที่นั่นครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหาก็มีอยู่สามแบบนะครับก็โดยปกติแล้วก็คือหนึ่งเปลี่ยนใหม่เลยแต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับสองก็คือหุ้มหนังใหม่นะครับสามก็คือซื้อเป็นแผ่นรองมาวางทับนะครับก็คือดูสวยงามนะครับเข้ารูปนะครับเหมือนมาจากโรงงานนะครับผม ส่วนพวงมาลัยยี่สิบมันเอาเกินไปเราแปลงหน้าสามสิบแล้วลูกค้าบอกขอพวงมาลัยทรงสามสิบได้ไหมสำนักแต่งก็จะว่าจับให้เลยครับนี่ครับพวงมาลัยสปอร์ตด้วยนะครับจับกระชับมือนะครับ แล้วก็พรมของลูกค้าเป็นพรมกระดุมครับค่อนข้างที่จะย้วยแล้วนะครับแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็แผ่นยางบวมนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นพรมตัว หก ดี ครับลาย วี ไอ พี ตัวนี้นะครับด้วยโทนสีน้ำตาลนะครับก็สามารถทำให้รถดูสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อไปนะครับลูกค้าก็ยังกระซิบเข้ามาครับว่างบยังเหลือน้องขอจัดอีกหน่อยนึงยังไม่เต็มผมก็เลยจัดให้ครับข้างหลังครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูข้างหลังนะครับก็ลูกค้าเปลี่ยนจากไฟตัวเดิมนะครับที่ไม่มี แอล อี ดี นะครับเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับมาเปลี่ยนเป็นไฟตัว Godzilla นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับพร้อมระบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับตัวนี้ก็คือไฟก็จะเพิ่มความสว่างสวยงามนะครับมากกว่าไฟแบบหลอดนะครับเพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใครครับพร้อมกับโคมที่รมดำเข้ากับตัวรถสีดำด้วยนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับและก็มาพร้อมกับชุดกันชนนะครับซึ่งชุดกันชนตัวนี้ครับจะมีไฟ แอล อี ดี ครับเป็นทับทิมตั้งนะครับซึ่งตัวนี้ทรงเนี่ยจะเหมือนกับของรถ ALPHARD สามสิบเลยนะครับแต่ออกแบบมาใส่สำหรับตัว ALPHARD สองพันแปดถึงสองพันสิบสี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแปลงหน้าตามใจลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถปรึกษาเราได้เลยนะครับทางร้านเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับพร้อมให้คำปรึกษาในเรื่องของการแต่งรถนะครับหรือปรึกษาเกี่ยวเรื่องของรถยนต์ที่มีปัญหานะครับสำนักแต่งของเราครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ